สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้นะครับเฮียนัทก็มานอกพื้นที่ครับมาอยู่ที่ลานประมูลนะครับเป็นลานประมูลขายทอดตลาดนะครับทั้งรถคูโบต้ายันมานะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยเลยรถเยอะมากนะครับรถเยอะมากๆครับทั้งรถเกี่ยวทั้งรถขุดครับเนี่ยพิษเศรษฐกิจครับเนี่ยรถปล่อยยึดกันเยอะเลยนะครับรถปล่อยยึดกันเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่ไปออกใหม่ออกห้างมาแล้วส่งงวดไม่ไหวนะครับรถก็มาอยู่นี่เกือบครึ่งประเทศนะครับอยู่นี่เกือบครึ่งประเทศเลยนะครับรถเกี่ยวรถไถรถขุดนะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถไถนะครับรถเกี่ยวนะครับ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงไว้ใช้งานนะครับติดต่อหานัดได้เลยนะครับอยากได้รุ่นไหนนะครับถ้า50เนี่ย50นี่ถามหากันเยอะนะครับถ้าจะเอาแบบสภาพสวยๆกิ้งๆนะครับ เจ๊ะๆนะครับต้องมีหมากที่ยังไงก็500,000ขึ้น นะครับ500,000ขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาแบบราคาย่อมๆนะครับราคาย่อมๆก็4กว่าๆก็มีครับแต่ว่าสภาพมันก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถไถรถเกี่ยวนะครับรุ่นใดขนาดใดนะครับติดต่อสอบถามนัดมาได้เลยครับร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ091ครับ861 1191นะครับ วันนี้ก็มาดูรถนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ลานประมูลนะครับมาเลือกดูรถนะครับมาติ๊กนะครับมาติ๊กไว้นะครับสำหรับใครที่หายันมานะครับโซนยันมานะครับก็เดี๋ยววันที่17นะครับก็รู้ผลว่าจะได้กี่คันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้รุ่นไหนตัวไหนนะครับผ่อนดาวได้นะครับผ่อนดาวได้นะครับต้องเน้นย้ำนะครับว่าผ่อนดาวได้นะครับซื้อเงินสดก็ได้นะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้นะครับด้านล่างคลิปนะครับคอมเมนต์บอกผมอยากได้รุ่นนี้รุ่นนี้นะครับวางดาวเริ่มต้นราคาเท่าไหร่มันต้องดูนะครับรถที่เข้าก่อนว่ายอดจัดมันจะเท่าไหร่ นะครับมีทั้งรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวยันมานะครับ รถไถนะครับรถไถยันมานะครับใครที่อยากได้รุ่นไหนนะครับคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แจ้งไว้ได้เลยนะครับในคลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ2เบอร์โทรหลักนะครับ091ครับ861 1191ครับวันนี้พาชมภาพบรรยากาศนะครับนี่ ดูนะครับอันนี้คือประมาณว่าเป็นราคาเปิดนะครับมันก็ต้องมาสู้กันอีกนะครับถ้าสภาพอย่างนี้ผมว่าน่าจะจบกัน น่าจะ4กว่าแล้วครับน่าจะ4กว่า นะครับรถแต่ละคันล็อตนี้ถือว่า สภาพสวยมาก นะครับสภาพสวยมากนะครับวันนี้เรามาดูยันมาครับเนี่ย ลานประมูลครับ บรรยากาศนะครับ ก็เป็นทริปที่ผมไปส่งรถทางใต้นะครับก็ จะ ประมูลพอดีนะครับจะประมูลพอดีก็น่าจะได้นั่งประมูลบนรถแหละนะครับรอบนี้ นะครับในยันมา39แรงก็มีนะครับสวยๆหลายคัน นะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถไว้ใช้งานเนี่ยรถสวยเราต้องสู้ราคาครับอย่างเงี้ย280,000นะครับ ยังไงจบยังไงก็มี3ปลายๆนะครับถ้าสภาพอย่างนี้นะครับเนี่ยสวยสวยแบบเนี้ยนะครับดูสีหน้าชุดใบดันครับ โซลิดก็มีครับโซลิดหรือว่า รถเล็กๆนะครับผมขอตัดมารถเล็กตรงนี้ <coughs> ครับรถเล็กๆก็มี รถเข้าร่องอ้อยก็มี หลากหลายรุ่นหลากหลายคันนะครับนะ ช่วงนี้นะครับใครที่หา รถเล็กๆไว้เข้าร่องอ้อยนะครับในโซลิด30แรง ก็มีเช่นกันนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมานะครับทักทายสอบถามกันได้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้มาที่ลานประมูลครับลานขายทอดตลาดนะครับเนี่ยทำไมรถนะครับผ่อนดาวนะครับทำไมถึงปล่อยยึดเยอะจังเลยนะครับอิซากิก็มีนะครับคูโบต้านะครับยิ่งคูโบต้า นะครับผมไม่ค่อยแพนไปนะคูโบต้ายิ่งฝั่งนู้นยิ่งเพียบเลยนะครับยิ่งเพียบเลยนะครับเนี่ยด้วยพิษเศรษฐกิจครับด้วย บางท่านบอกว่าเอ้ยจะหาเงินทันแต่หาเงินไม่ทันส่งไม่ทันนะครับส่งไม่ทันก็ยึดครับอย่างนี้เครดิตก็เสียนะครับแล้วก็มาขายทอดตลาดใหม่นะครับคนที่ได้ไปก็คือคนที่ซื้อรถมือสองเงินสดเขาก็ได้แบบรถแบบ ถ้ามีงบหน่อยก็ไม่ช้ำนะครับพูดอย่างนี้เลยนะครับอ่ะใครสนใจติดต่อหานัดนะครับอยากได้รถรุ่นไหนนะครับคูโบต้ายันมาอิซากินะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยครับร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ พามาโซน มาในโซนคูโบต้ากันบ้างนะครับ <coughs> นี่โซนคูโบต้าก็ รถสวยหลายคันครับรถสวยหลายคันนะครับหลายรุ่นหลายขนาด นี่จะเป็น 70G คาบินนะครับนี่รถเกี่ยวก็หลายคันครับ 93รถตักนะครับรถตักรถขุดนะครับรถคีบนะครับมีครบหมดเลย